โอบกอดฉันไว้ และนำทางฉันไป สู่ดินแดนแสนไกล ในคืนนี้ อย่าปล่อยให้ฉัน เป็นแค่คนสำคัญ ที่ทุกความต้องการ
ค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่อยู่ใน
ค่ะ
promenada นะคะที่มาเชียงใหม่ต้องกล่าวคำต้อนรับ
ค่ะ ว่า
ให้กับตัวเองนะคะว่าดีใจอีกแล้วแขกแต๋วมาเยือนนะคะ
อ่า
ทัวร์นะคะจากภาพยนตร์เรื่อง
ค่ะ
Last Summer ฤดูร้อนนั้นฉันตายนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเรื่องมาได้ถูกต้องมากเพราะว่าพี่สองคนนั้นตายไปแล้วเมื่อฤดูร้อน
นะคะก็มารถโชว์นะคะเดี๋ยวจะมีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกด้วยนะคะเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่อง
ใช่
Last Summer
ใช่เดี๋ยวเราจะมีการชมภาพยนตร์นะคะที่เอส
ค่ะ
เอฟ Cinema City ที่ promenada นั่นเองนะคะ
ค่ะ
ชื่ออะไรคะ อุ้ยตายละ
ผู้ชายนี่แก
ลุกลุกแกไม่ให้ลุกหล่อนไม่ให้เลยนะยะ
ฉันกำลังจะพูดว่าอุ้ยตายนี่ผู้ชายคนเดียวบนเวที เลิกเลยฉันไม่พูดดีกว่า
<laughs> ชื่ออะไรคะ
ชีเบียค่ะ ชีเบีย
เบียร์ไหนไหนไหว้ใหม่สิคะลูก
อุ้ยตาย
อ๋อ ฉันว่าช่วงโงงมือเมื่อกี้ฉันว่าเหมือนจาพนมมากกว่านะก่อนจะขึ้นชกนะถ้าพี่อยากเป็นกระเทยเบียร์ต้องเป็นกางเกงนิดนึงนะกางเกงมัน กางเกงช่างกางเกงช่างช่างไม้อะไรเงี้ยมันมันแมนไปหน่อยนะลูก
และรองเท้าไม่ควรใส่รองเท้าเหมือนคุณพ่อแบบนี้มานะคะลูกอ่ะ
เหียมากชื่ออะไรคะลูก
ค่ะ ชื่อข้าวก่ำค่ะ
ค่ะ เข้ากับ
ข้าวกับข้าวกับมันคืออะไรอ่ะ
แปลว่าอะไรอ่ะลูก
ข้าวเหนียวสีดำๆอะค่ะ
อ๋อที่จริงหนูว่าชื่อข้าวเหนียวดำก็หมดเรื่องไหมคะ
อ๋อ
น้องข้าวเหนียวดำอะไรอย่างงี้นะเวลา
อ่างั้นทักงั้นทักที่หนูเร็วข้าวเหนียวถั่วดำนะคะอันนี้
ฉันถั่วดำเฉยๆ
<laughs> อ่า
อ่ะคนต่อไปดีกว่า
ฉันไว้ และนำทางฉันไป สู่ดินแดนแสนไกล ในคืนนี้ อย่า ปล่อยให้ฉัน เป็นแค่คนสำคัญ ที่ทุกความต้องการเริ่มกัดกินจิตใจ หมดเรี่ยวแรงต้านทานอ่อนแอเหมือนคนหลงทางสิ่งที่ไขว่คว้าเริ่มจางหายไป เฝ้ารอเธอเยียวยา อยู่ในทะเล น้ำตา ให้ฉันได้รู้สึกว่ายังหายใจ ทรมานเหลือเกิน หมดเรี่ยวแรงต้านทานอ่อนแอเหมือนคนหลงทางสิ่งที่ไขว่คว้าเริ่มจางหายไป เฝ้ารอเธอเยียวยา อยู่ในทะเล น้ำตา ให้ฉันได้รู้สึกว่ายังหายใจ ทรมานเหลือเกิน ทรมานเหลือเกิน โอ้ ทรมานเหลือเกิน ทรมานเหลือเกิน โอบกอดฉันไว้ และนำทางฉันไป สู่ดินแดนแสนไกล ในคืนนี้ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวมาข้างหน้าหน่อยดีกว่าเนาะ
สวัสดีค่ะ ใกล้ชิดนิดนึง
ใช่
มาตั้งนานนะเนี่ยผู้ชายยังกรีดเราเลยสิดูสิ
เออ กรีนพี่ตินเขาบ้างก็ได
เอ้
นะ
อค่ะอืม
คำถามแรกเลย
จ้ะ
พี่นัทไม่มาเลยเหรอคะวันนี้ แม่ไปไหนอ่ะ
วันนี้ลุยเดี่ยวครับ
วันนี้เออฉายเดี่ยวเนาะ
แหมถ้าเป็นถามซินเวลาเธอโดนถามว่าพี่ก๊อฟไม่มาด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ก็จะตอบว่าเอาไม่ได้ไม่ได้กินอยู่หลับนอนด้วยกันอย่างเงี้ย เพลงนี้นะชื่อเพลงอย่าเยี่ยวนะคะเอ้ย
เยียวยาเยียวยาเยียวยา
เยียวยา เยียวยา
เยียวยาเยียวยาเออ เพลงนี้เนี่ยมันคุณจะไม่ได้ไม่ได้ร้องเฉยๆรับหน้าที่ทั้ง
อ่า
ใช่
ทั้ง
ถ่ายทอดด้วย
ทั้งหมดเลย
ก็แต่งด้วยเนื้อร้องทำนอง
ใช่
ค่ะ
มันมีที่มาที่ไปอย่างไรเพลงนี้
ก็ที่มาที่ไปก็คือ เริ่มแรกเลยจากที่เขาโทรมา
ค่ะ
บอกว่าขอ <laughs> ให้ให้เราไปช่วยแบบแต่งเพลงให้นิดนึง
ค่ะ
อ๋อ
นะฮะแล้วก็ส่งบทมาให้อ่าน
ค่ะ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
จินก็เลยเลยอ่านบทแล้วก็ตีความความรู้สึกของตัวละคร
ค่ะ
หลักๆในเรื่องก็คือจริงๆแล้วเนี่ยความรู้สึกของเพลงนี้จะเป็นของจอยซะส่วนใหญ่แต่ว่าอ่ะ
ค่ะของจอยซึ่งยืนยืนหน้าขาวๆ
อายืนยืนอยู่
ใช่ใช่
อยู่
ไกลนะฮะมีหลายๆหลายๆ
ค่ะ
ค่ะ
คน แต่ว่าซินซินตอนซินแต่งเนี่ยซินเวลานึกเนี่ยไม่ได้ไม่ได้นึกว่าอยากให้มันเป็นความรู้สึกของจอยแค่คนเดียวอยากให้มันเป็นความรู้สึกที่อะไรสักอย่างหนึ่งที่เชื่อมระหว่างตัวละครทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋
อ๋อ
ใช่ก็เลย
อนะคะ
ก็เลย ตีความว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยเหมือนเหมือนกับเขา มีวิธีคิดอะไรบางอย่างที่มันผิดพลาดไปต้องได้รับการเยียวยาอะไร
อ่า
อ๋อค่ะ
ประมาณเนี้ย
อ๋อ
แสดงว่าเราได้อ่านบทก่อนเราได้รู้เรื่องราวมาก่อน
ใช่ ใช่ครับ
มันจบยังไงครับบอกบอกคุณผู้ชมเลยนะ ไม่ได้เหรอ
อย่าเพิ่งเฉลยอย่าเพิ่ง
ไม่ได้ไม่
แต่
เฉลย
ได้
ปกติเราจะได้ฟังซิงคูล่าในเพลงเขาก็จะแบบว่า
ใสๆ
สดใส ใช่ไหมมีความรักอะไรอย่างนี้นี่ตอนนี้ต้องมาร้องเพลงแนวหลอกแบบ
นี้
หลอกหลอนประมาณหนึ่งโอ้
นิดนึง
จริง
อยู่ไหนอยู่ไหนกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดเอ
ข้างบนอยู่ข้างบน
อ
ข้างบนข้างบนนู้นเลยข้างบน
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ตายแล้ว โอ้นี่ป้ายไฟไม่มีใช้ป้ายกระดาษแทน
ได้ได้ดี
ด้านหน้าใช้ป้ายกระดาษ อ่าด้านหน้านะคะน้องก้าวน้อง
สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะทักทาย บอกกับแฟนๆชาวเชียงใหม่หน่อยเรื่องนี้เรา
ค่ะ
รับบทเป็นใครกันบ้าง
ค่ะ
ครับก็สวัสดีทุกคนกันนะฮะผมก็วันนี้เอ่อมาในนาม
ค่ะ
Last Summer ฤดูร้อนนั้นฉันตายนะครับก็
ค่ะ
เอ่อแสดงเป็นสิงห์ครับในเรื่องชื่อสิงห์ครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นเอ่อวัยรุ่นเป็นวัยเดียวกับผมนะฮะเป็นคนที่แบบว่ากล้าตัดสินใจเป็นคนที่ค่อนข้างเป็นผู้นำอะครับใช่แล้วประมาณนิสัยประมาณนั้นครับ
เออ
อ่าค่ะ
ใช่ ค่ะชื่อสิงห์นะคะพี่ผมก็สิงห์เหมือนกันนะคะแต่เป็นคำกริยานะคะ
อะไรจ๊ะ แปลว่า
เป็นผีที่ไปสิงนะคะ
สิ่งเข้าไปในร่างน้องงี้
ใช่ อ่ะต่อไป
ค่ะ
ปาน
ปันปันนะคะ ก็ในเรื่องรับบทเป็นตัวละครชื่อมีนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ไป
มีก็จะเป็นผู้หญิงที่แบบเรียนเก่ง เป็นคนเรียนเก่งค่ะ
อ่า
คือจะใช้สมองในการแก้ปัญหาซะส่วนใหญ่
เอ่อ
อ๋อ
ฝั่งหนึ่งใช้อารมณ์ฝั่งหนึ่งใช้สมองนี่นะคะ
ค่ะ อ่ามาถึงอีกหนึ่งนักแสดงนำนะคะที่เป็นเพื่อนกับน้องมีนในเรื่องใช่ไหมคะอ่ะแนะนำค่ะ
ใช่ ใช่ น้องเบส
สวัสดีค่ะ ชื่อไอนะคะ
น้องอายใช่น้องเบสอยู่ตรงนู้นเออ
ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องอายน้องอายรับบทเป็นอะไรในเรื่องนี้
ในเรื่องรับบทเป็นจอยค่ะ ก็เป็นเพื่อนกับมีน แล้วก็เป็นแฟนกับสิงห์
ค่ะ
แล้วก็เป็นพี่สาวของติ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะไม่มีหนูนี่ประกอบกลุ่มแตกเลยนะคะ
อ่า อันนี้เป็นแกนนำถือว่าเป็นแกนนำค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ เอ่อจอยในเรื่องนี้ก่อนจะเป็นผีนี่เราเราบุคลิกเขาเป็นยังไงอ่ะ
character ตัวจอยก็จะเป็นวัยรุ่นใสๆ ซึ่งเหมือนพยายามทำทุกอย่างให้คนรอบข้างรักค่ะ เพราะว่า
อืม
ตัวจอยจะรู้สึกว่าตัวเองมีค่าแล้วก็มีความสุขค่ะ
อ๋อเป็นตัวแทนจากไหน
ค่ะ
ครับก็ อ่าเริ่มแรกก็คือทางค่าย Talent One นะครับเป็นค่ายเป็นค่ายที่เปิดขึ้นมาใหม่
ค่ะ ค่ะ
แต่เป็นในเครือเมเจอร์เนี่ยนะฮะแต่ว่าแบบก็เขาก็ต้องการที่จะสร้างภาพยนตร์หนังหนังผีสักเรื่องหนึ่งแล้วก็เป็นหนังสยองขวัญที่ให้อะไรมากกว่าความเป็นหนังสยองขวัญธรรมดาทั่วไปอะไรเงี้ยครับก็เลยเริ่มเริ่มเขียนบทกันมา ทุกคนก็พยายามสร้างในสิ่งที่แบบตื่นเต้นแล้วก็เงื่อนงำอะไรบางอย่างที่แบบว่าคนดูดูแล้วจะต้องรู้สึกว่าเอ้ยเขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้ที่ไหนมาก่อน
อ๋อ
แล้วก็เลยเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้ขึ้นมาฮะแล้วก็จากนั้นก็ ผมก็ได้มีโอกาสมาเล่นแล้วก็แล้วก็ภูมิใจกับผลงานนี้มากครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นหมายความว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยจะเป็นภาพยนตร์สยองขวัญในแบบที่คุณผู้ชมไม่เคยเห็นมาก่อน
อืม ใช่
เราจะไม่มีทางเห็นน้องปันปันวิ่งลงตุ่มแน่นอน
อันนั้นบ้านผีปอบแล้ว
ตามสไตล์ภาพยนตร์สยองขวัญที่เราเคยเห็นใช่ไหม
ใช่แต่อันนี้ส่วนตัวดิฉันได้ดูมาแล้วเขาบอกว่าจะถูกใจคนที่แบบชอบฉากแบบตื่นเต้นน่ะเรียกว่ามาไม่หยุดไม่หย่อนเลยอะคิดดูไม่มีเวลาให้พักเลยอ่ะ
เออ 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 ใช่เปรียบเสมือนกับเวลาทองร่วงเลยที่มันมาไม่หยุดไม่หย่อน
อืม ถูกแบบ มาเรื่อยๆค่ะ
อย่างนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้จุดจุดเด่นนอกจากเรื่องของความสยองขวัญที่เป็นอารมณ์ใหม่ๆแล้วจุดเด่นของเรื่องนี้มันมีตรงไหนอีกของก้าว
ครับ อ่ามันเป็นภาพยนตร์ที่พูดถึงในเรื่องหลาย ๆ เรื่องในหลาย ๆ มุมมองนะครับ
ค่ะ
มันเป็นทั้งความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวทั้งเพื่อนทั้งวัยรุ่นเรื่องของคนรักอ่าการการมีฟงมีแฟนอะไรเงี้ยการตัดสินใจในสิ่งต่าง
ค่ะ
ๆ อะไรเงี้ยครับในความเป็นวัยรุ่นเราอาจจะก้าว
ค่ะ
ก้าวไปอย่างไม่ไม่ยั้งคิดซะหน่อยอะไรเงี้ยมันทำให้เกิดเรื่องบางเรื่องขึ้น
อ่า
ซึ่งเราไม่คาดฝันมาก่อนอะไรเงี้ยผมว่ามันที่มันมากกว่าหนังสยองขวัญเพราะว่ามันเป็นเรื่องของชีวิตนะฮะมันเป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถพบเจอได้มันมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับใครก็ได้ทั้งนั้นนะครับไม่ใช่
อ่า ไม่ว่าอย่างไรก็ต้องโดนสักดอกหนึ่งอ่ะต้องอินต้องเข้าใจสัก
ใช่ ใช่
ใช
อย่างหนึ่ง่ถึงแม้ว่าด้านหน้าเนี่ยอาจจะไม่มีเพื่อนแต่ว่าเราก็มีครอบครัว
ครับผมครับ
กาบิลา
ใช่ คำถามต่อ ถามน้องก้าวคำถามต่อไปน้องก้าวรักพี่ปอมแปมไหม
ค่ะ
ครับ
ไม่เกี่ยวเลยนะฮะ
ไม่เกี่ยวเลย ก้าวไปที่ปันปันดีกว่า
ถามที่มันฟังดีกว่า
ค่ะเห็นว่าเรื่องนี้รับบทเป็นมีน มีฉากซีนอารมณ์ยากๆด้วย เป็นต้องมีการแบบไปเรียน
เออ
acting หรือว่าทำการบ้านมาก่อนไหมคะ
บทนี้มันยากยังไงอ่ะ
อืม
ค่ะคือถ้าถามถึงเรื่องเราจะมีการเวิร์กช็อปก่อนนะคะ ก็คือการที่นักแสดงทุกคนไป
ค่ะ
ไปฝึกการแสดงนะคะแต่ว่าก็จะมีอยู่ไม่กี่ครั้งแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเหมือนกับทำหน้างานเลยค่ะอ่านบทหน้ากองเลย
ค่ะ เออ
แล้วก็ก่อนถ่ายซีนไหนซีนนั้นเลยค่ะ
เออเออ
ทำความเข้าใจก่อนเข้าซีนเลย
เออแล้วอย่างเรื่องนี้บทบทมีนของปันปันมันยากตรงไหนบ้าง
ก็คือมีนจะเป็นเด็กผู้หญิงที่เขาจะไม่ค่อยแสดงออกทางสีหน้าค่ะ คือสีหน้าเขาจะนิ่งๆตลอดเวลาแต่ว่าข้างในเขามาเต็ม
อ่า
โอบกอดฉันไว้ และนำทางฉันไป สู่ดินแดนแสนไกล ในคืนนี้